รีวิวหลังใช้จริงไปแล้ว หนึ่ง ทริปนะคะ กับ American Tourister รุ่น Velton Spinner ใบนี้ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ ขนาดเป็นเซนติเมตร สูง หกสิบเก้า กว้าง สี่สิบหก ลึก สามสิบ เมื่อขยายแล้วได้ สามสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักเคลมมาที่ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม แต่ว่าชั่งจริงได้ประมาณ สี่ กิโลกรัม ความจุ เจ็ดสิบ ลิตร ขยายแล้วจะได้อยู่ที่ แปดสิบสอง ลิตร ใบนี้รับประกัน สาม ปี มีตัวสต็อปล้อให้ สอง จุด มีที่แขวนของ สอง จุด เปิดกระเป๋ามาด้านขวา เป็นช่องโล่งๆ มีสายรัด ด้านซ้ายจะมีเป็นซิปปิด มีช่องใส่ของ สาม ช่อง ใหญ่หนึ่ง เล็กสอง ช่อง เปิดซิปออกมาก็จะเป็นช่องโล่งๆ มีสายรัดค่ะ
ที่เลือกใบนี้ไซส์นี้เพราะว่าจะเอาไปญี่ปุ่นค่ะ สิบเอ็ด วัน เดินทางเองด้วยรถสาธารณะทั้งหมด แล้วก็ต้องแบกของเอง ซึ่งคิดว่าไซส์นี้น่าจะใส่ของได้ครบแล้วก็คล่องตัวค่ะ
จากที่เราไปลากจริงมานะคะ สนามบินมีสุวรรณภูมิ นาริตะ แล้วก็คันไซ แล้วก็ลากตามสถานีรถไฟต่างๆของญี่ปุ่นก็คือกว้างมาก แล้วก็เดินเยอะมากๆ แล้วก็ลากไปที่พักนะคะ โตเกียวเราพักสองที่ ที่พักแต่ละที่คือห่างจากสถานีรถไฟประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็เปลี่ยนไปโอซาก้าค่ะ ที่พักที่โอซาก้าห่างจากสถานีรถไฟประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ จากโตเกียวไปโอซาก้าเราขึ้นชินคันเซ็นไป ซึ่งใบนี้สามารถ turn ขึ้นไปวางบน compartment ได้ จากที่ลากมาก็คือล้อลื่นดีค่ะ ลื่นมาก ร่องรอยการใช้งานถือว่าเป็นไปตามปกติมากๆเลย ที่ล็อกล้อมีประโยชน์มาก เพราะว่าเราขึ้นรถไฟค่ะ ที่แขวนของก็ใช้งานได้จริง มีประโยชน์อีกเช่นกัน จริงๆเราอยากได้ใบที่มันสี colorful กว่านี้นะ แต่พอเข้าไปกดสั่งทีไรก็คือไม่มีตลอดเลย จนมามีสีน้ำเงินใบนี้ เออ มันก็ดูไม่มืดนะ น่าจะหาง่ายอยู่ บวกกับคูปองส่วนลดนู่นนี่นั่นก็เลยสั่งใบนี้มา พอเห็นของจริงก็คือเป็นสีน้ำเงินที่สวยนะ เดี๋ยวยังไงเราแปะพิกัดไว้ให้นะคะ